เพราะอะไรคุณกับเขาถึงตัดกันไม่ขาดสักที เป็นเพราะว่าเขาตัดเราไม่ได้ หรือว่าเราตัดเขาไม่ได้กันแน่ หรือว่าทั้งคู่ต่างคนต่างตัดกันไม่ได้ เรามาดูกันนะคะ ว่าสาเหตุจริงๆแล้วเป็นเพราะอะไร แล้วสุดท้ายจะได้ไปต่อไหม หรือว่าสุดท้ายแล้วต้องตัดขาดกันไป อะไรที่ทำให้คุณและเขาตัดกันไม่ขาดสักที เขาตัดเราไม่ได้ หรือว่าเราตัดเขาไม่ได้ หรือว่าทั้งคู่ต่างคนต่างตัดกันไม่ได้ เรามาดูพลังงานทางฝั่งเขา ได้ไพ่ The Tower คนนี้เป็นคนที่ทำอะไรมักจะใช้อารมณ์นะ หุนหันพลันแล่น ตัดสินใจอารมณ์ ตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ไม่พอใจขึ้นมาก็ไม่คุย ไม่พอใจขึ้นมาพี่แก่ก็บล็อก ไม่พอใจขึ้นมาพี่แก่ก็หนีหายนะคะ แทนที่จะแก้ปัญหา แทนที่จะปรับปรุงให้มันดีขึ้น แทนที่จะแก้ที่ต้นเหตุแต่ไม่เลยนะคะ เขาใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาล้วนๆ มันก็เลยกลายเป็นว่าปัญหาไม่ได้รับการแก้ไขนะคะ มีประเด็นมีปัญหากันที เขาก็ใช้อารมณ์ขึ้นมาทีนะคะ ได้ไพ่ The Star ได้ไพ่ The Empress ภายนอกนะเขาอาจจะเป็นคนใจร้อนเอาแต่ใจตัวเอง เป็นคนไม่ค่อยยอมใคร ยอมหักไม่ยอมงอสำหรับคนคนนี้นะคะ เขาเรียกว่า เสียเกินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะคะ เป็นคนที่หยิ่ง เป็นคนที่รักศักดิ์ศรี เป็นคนที่มีทิฐิ แต่เป็นคนที่ไม่มีในเรื่องของเหตุผล ทุกครั้งนะคะ เวลาที่มีปัญหามีประเด็นกัน ทุกครั้งเวลาที่เขาบล็อกเรา หรือเขานิ่งเงียบหายไปจากเรานะคะ ทำเหมือนกับว่าเขาเลิกกับเราอย่างเงี้ย แต่เชื่อไหมว่าทุกครั้งเนี่ยเขาตัดใจจากคุณไม่ได้เลย พอเงียบกันไปสักพัก เขาจะคิดถึงคุณมาก คิดถึงแบบทนไม่ไหว คิดถึงแบบต้องมาหา คิดถึงแบบต้องกลับมา ไพ่ The Empress นะคะ ยังไงเขาก็ตัดคุณไม่ได้ ลึกๆในใจแล้วเขารักคุณมาก เขาไม่มีคุณไม่ได้หรอกค่ะ คนคนนี้ ยังไงเขาก็ต้องมีคุณอยู่ในชีวิตของเขา คราวนี้เรามาดูทางฝั่งคุณ ได้ไพ่สองถ้วย ความรัก ความผูกพัน การมีเยื่อใย ไพ่ Justice คุณเป็นคนที่มีเหตุผลนะ ทุกครั้งเวลามีปัญหาอะไรกันก็ตาม คุณจะใช้เหตุผลในการแก้ปัญหา แต่เขาเป็นคนที่ไม่ฟังเหตุผลจากใครทั้งสิ้น เขาใช้แต่อารมณ์ของเขาในการแก้ปัญหาอย่างเดียวนะคะ ยังดีที่ว่าเขาเป็นคนที่ใจร้อน เป็นคนที่ไม่ค่อยมีเหตุผล แต่มาเจอเราที่ใจเย็นและมีเหตุผลมากกว่า แล้วก็ดูเหมือนว่าคุณจะรู้จักนิสัยใจคอเขาดีว่าเขาเป็นคนแบบนี้นะคะ เอะอะไรก็บล็อก เอะอะไรก็หนีหายไปแล้วเดี๋ยวก็กลับมา ซึ่งก็จริง สุดท้ายแล้วเขาก็จะเป็นฝ่ายกลับมาเอง ในความรู้สึกของคุณนะคุณใจเย็นมากนะคะ คุณให้อภัยเขาเสมอ เพราะคุณรู้ว่าเขาเป็นคนยังไง ทั้งคุณและเขานะคะ ต่างคนต่างก็ตัดกันไม่ได้ และท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ในวันข้างหน้านะคะความสัมพันธ์คุณกับเขาจะดีขึ้น เหมือนกับว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยสอนให้เขาโตขึ้น นะคะรวมทั้งตัวคุณเองที่คุณใจเย็นกับเขามีเหตุผลกับเขานะคะจะค่อยๆซึมซับให้เขามีสติมากขึ้นแล้วก็ใจเย็นกับเหตุการณ์ในความสัมพันธ์มากขึ้นจนในที่สุดคุณกับเขาจะมีความสุขในบั้นปลายของความสัมพันธ์ค่ะ